ก่อนก่อนถ้ารับจ้างเปิดบัญชีฟังทางนี้ก่อนมีความผิดจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกินสามแสนบาทรวมทั้งผิดกฎหมายอาญาข้อห้าสนับสนุนฉ้อโกง หยุดก่อนหยุดก่อนถ้ารับจ้างเปิดบัญชีฟังทางนี้ก่อนนะครับตอนนี้มีพรบ ป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี สองห้าหกหกนะครับมาตราเก้ามีความผิด จำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกินสามแสนบาทถ้าบัญชีของคุณนะครับได้เอาไปทำในการเกี่ยวยาเสพติดจะมีความผิด จำคุกไม่เกินสามปีและปรับไม่เกินหกหมื่นบาทรวมทั้งผิดกฎหมายอาญาข้อห้าสนับสนุนฉ้อโกงครับผม ครับทราบโทษกันแล้วนะครับถ้าว่าใครไปเปิดบัญชีให้คนอื่นก็รีบไปปิดนะครับเพราะโทษมันสูง เราเมื่อเราไปการไปเอาเปรียบคนอื่นนะครับไปรวมกระบวนการในการหลอกลวงคนอื่นนะครับแล้วคุณจะตกเป็นผู้ต้องหานะครับทางตำรวจนะครับจะออกหมายเรียกในฐานะผู้ต้องหานะครับเห็นโทษกันแล้วนะครับอย่าเห็นแก่เงินสามร้อย ห้าร้อยบาทนะครับเพราะว่าโทษนะครับจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินสามแสนบาทนะครับถ้าเราไปรวมกระบวนการนะครับเราเมื่อรวมกันล่อลวงฉ้อโกงประชาชนนะครับคนอื่นได้รับความเดือดร้อนนะครับแล้วที่สำคัญคุณจะตกเป็นผู้ต้องหานะครับพนักงานสอบสวนนะครับร้อยเวรนะครับก็จะออกหมายเรียกคุณในฐานะผู้ต้องหานะครับโดยที่เรานะครับไม่จำเป็นนะครับที่ต้องไปสนับสนุนคุณชัวนะครับในการกระทำความผิดนะครับถ้าหากมีข้อสงสัยนะครับให้ติดต่อสถานีตำรวจปลายบ้านนะครับหรือโทรห้าหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ